สวัสดีค่ะสำหรับทฤษฎีดนตรีตะวันตก สาม นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ Augmented Sixth Chord กันนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเนื้อหาของทฤษฎีดนตรีตะวันตก สาม นั่นเองนะคะ Augmented Sixth Chord นะคะ ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มของ Chromatic Chord นั่นเองค่ะ กลุ่มของ Chromatic Chord นะคะ ก็จะเป็นพวกประเภทคอร์ดยืมทั้งหลายหรือคอร์ดนอกคีย์นั่นเองนะคะ อย่างตอนทฤษฎีดนตรีตะวันตกสองเราเรียน secondary dominant แล้วก็ leading tone secondary leading tone ไปแล้วนะคะ ก็จัดอยู่ในกลุ่มของ chromatic chord เช่นเดียวกัน คราวนี้ augmented sixth chord ก็จัดอยู่ในกลุ่มของ chromatic chord ด้วยเช่นกันนะคะ ที่เราอาจจะเคยเห็นกันบ้างแล้วนะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ที่เป็น ไอ ที บวกหก เอฟ อาร์ บวกหก จี อาร์ บวกหก ไอ ที บวกหกเนี่ยก็คืออิตาเลียน อิตาเลียน six นะคะ ตรงนี้จะเป็น French six เอฟ อาร์ นะคะ แล้วก็ จี อาร์ บวกหกจะเป็นเยอรมัน six นะคะ สัญลักษณ์ของการระบุชนิดคอร์ดจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วหลายๆตำรานะคะ อาจจะเขียนสัญลักษณ์แตกต่างกันนะคะ แต่สำหรับ ในทฤษฎีสามในตัวนี้นะคะ จะขอกำหนดเป็นสัญลักษณ์แบบนี้แล้วกันนะคะ เครื่องหมายบวกมันคือ augmented นั่นเองนะคะ การขยายออกของโครงสร้างหรือความห่าง ระหว่างโน้ตที่มันกว้างนะคะ ลักษณะนี้คือ augmented นะคะ ก็คือแสดงว่าในคอร์ดเหล่านี้ค่ะ ข้างในมันจะมีโครงสร้างของโน้ตคู่หก augmented อยู่เสมอ นะคะ แล้วก็ six ตรงนี้ก็คือคู่หกนั่นเองนะคะ หรือ เราอาจจะจำได้ว่าวิธีหลักวิธีการใช้คอร์ดเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นการพลิกกลับก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ แต่ว่ามันคือมันแล้วแต่มันขึ้นอยู่กับการเรียบเรียงเสียงประสานเนาะ แนวทำนองการการเคลื่อนที่ของแนวทำนองนะคะ มันจะมีกฎเกณฑ์แล้วก็ ทิศทางของมันที่จะทำให้ทำนองนั้นมันไพเราะสวยงามมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเรียบเรียง แต่วันนี้เราจะมาอธิบายในเรื่องของ โครงสร้างแล้วก็การสร้างคอร์ดประเภทที่เป็น augmented six ก่อนเนาะ อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะว่าอ่าอิตาเลียน French เยอรมันเป็นอย่างไรนะคะ โครงสร้างข้างในคอร์ดนั้นเป็นไปในลักษณะใดนั่นเองนะคะ คราวนี้ต่อไปนะคะ มาดูกัน ก่อนอื่นเลยค่ะ อิตาเลียนจะมาก่อนค่ะ ถ้าเรามีพื้นฐานของโครงสร้างที่เป็นอิตาเลียน six แล้วเนี่ย เราจะต่อยอดไป French กับเยอรมัน six ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาเรียงตั้งแต่ step ที่หนึ่งก่อนนะคะ step ที่หนึ่งเราเจออิตาเลียน six ก่อน step แรกนะคะ สมมุติว่าคีย์เป็นคีย์ทาง major นะคะจำไว้เลยนะคะว่าการที่มันจะเป็นคอร์ดอิตาเลียน Six เยอรมัน six หรือ French six เนี่ยต้องดูด้วยว่าคีย์เพลงนั้นๆมันเป็นชนิด major key หรือ minor key นะคะ เพราะว่ามันใช้ต่างกันนิดหน่อยนะคะ อันนี้ต้องใช้หลักการจำเลยนะคะ step ที่หนึ่งค่ะ step ที่หนึ่งนะคะ Italian six ค่ะ วิธีการสังเกตข้อสังเกตนะคะ จะมีโน้ตแค่เพียง สาม ตัวเท่านั้นก็คือ หนึ่ง สาม ห้า นะคะ อย่างตัวอย่างตรงนี้ค่ะ ลักษณะคอร์ดจะเป็น หนึ่ง สาม ห้า ถ้าเรากางออกมาลักษณะเนี้ยมันมันเป็นการพลิกกลับคอร์ดแน่นอน เพราะว่าโน้ตมันไม่ได้เรียงกันแบบในช่องในช่องแบบสวยงามนะคะ ลองกางคอร์ดโน้ตในคอร์ดตรงนี้ออกมาดูก็ได้ค่ะ ว่าเราบอกได้ว่ามันคือคอร์ดชนิดอะไร อันดับแรกก็คือ F sharp A flat แล้วก็ C นะคะอ่าเราก็ต้องมาหาชนิดค่ะว่าอันเนี้ยหนึ่ง สาม ห้า มันเป็นชนิด triad แน่นอนแหละ แต่มันจะเป็น major triad minor triad dim triad หรือ augmented triad นะคะ ก็มาดูที่โครงสร้างนะคะ เราจะสังเกตว่า F G A เนาะระหว่างสองโน้ตเนี่ยที่เดินทางมามันเป็นคู่สามกันอยู่นะคะ เขียนโน้ตคู่สามให้ก่อน F G A นะคะ ฟาซอลลาปกติแล้วเนี่ยในคีย์ C major มันจะเป็นสาม major อยู่คู่สามมันจะเป็นโน้ตคู่สาม major ถ้าเป็นโน้ตเดี่ยวๆนี้นะคะ แต่ถ้าเป็น F ฟา sharp ซอลลา มันก็จะเป็นคู่สาม minor พอแคบลงถูกไหมคะ แต่เกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้ ลาติด sharp อีก เห็นไหมคะ แสดงว่ามันแคบลงอีก เพราะฉะนั้นจากสาม major แคบลงมาเป็นสาม minor แล้วสาม minor แคบลงมาอีก มันจะกลายเป็นโน้ตคู่สาม dim แสดงว่าเราจะหาโครงสร้างของคอร์ดนี้ไม่เจอเลยค่ะ ไม่เข้ากฎของ triad คอร์ดชนิดใดๆเลย major minor dim aug ไม่เข้าเลย เพราะเราเจอโน้ตคู่สาม dim อยู่ข้างใน ผิดปกติแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดไว้เลยค่ะว่าไม่ใช่เจ็ดคอร์ดในคีย์ C แน่นอน วิธีการสังเกตง่ายๆก็คือเจอ accidental อย่างเงี้ยไม่ยอมติดตามคีย์ คีย์ C มันไม่ติดอะไรเลยค่ะ แต่มันดันใส่ accidental ที่เป็น flat กับ sharp ลักษณะแบบเนี้ยไม่ใช่คอร์ดในคีย์แน่นอนนะคะ แล้วพอกางออกมาเนี่ยเราเจอโน้ตคู่สาม dim หาโครงสร้างชนิดของ triad ทั้งสี่ชนิดไม่เจอ ไม่ใช่ major triad ไม่ใช่ minor triad ไม่ใช่ dim ไม่ใช่ aug นะคะ แสดงว่าตัดมาที่ตรงนี้หรือเปล่านะคะ วิธีการสังเกตค่ะ โน้ตในคอร์ด Italian six มีอะไรบ้างนะคะลำดับที่หนึ่งค่ะ เราดูก่อนว่าเพลงนี้มันเป็นคีย์ C ตามตัวอย่างนะคะ เรานับโน้ต C เป็น scale degree โน้ตลำดับที่หนึ่งของ scale C อยู่แล้ว นับไปหาโน้ตลำดับที่หกค่ะ อันนี้ scale degree คือ C นับขึ้นไปเป็นคู่ หก ค่ะ คือ A แต่ถ้าเป็น major key เจ็ด sharp เจ็ด flat บน major key โน้ตลำดับที่ หนึ่ง ของสเกลไปหาโน้ตลำดับที่ หก ของสเกล มันจะเป็นโครงสร้างของคู่ หก major เสมอ ถ้าทุกคนคิดสเกล flat sharp ไม่ผิดนะคะตาม major key โน้ตลำดับที่ หนึ่ง ไปหาโน้ตลำดับที่ หก ของสเกลเมที่เป็น major key เจ็ด sharp เจ็ด flat มันจะทำหน้าที่เป็นโครงสร้างของคู่ หก major เสมออยู่แล้วนะคะ แต่ลักษณะของการสร้าง Italian Six step แรก step ที่ หนึ่ง เขาต้องการคู่ หก minor จากโน้ตตัวแรกของสเกลค่ะ ซึ่ง major key ไม่ตอบโจทย์นะคะ major key ไม่ตอบโจทย์ เพราะเมื่อกี้ย้อนกลับไปที่บอกว่าถ้าเป็น major key เจ็ด sharp เจ็ด flat โน้ตลำดับที่ หนึ่ง ไปหาโน้ตลำดับที่ หก ของสเกล มันจะทำหน้าที่เป็นคู่ หก major เสมอ เพราะฉะนั้น augmented six ในอิตาเลียนครั้งแรกเนี่ยค่ะ มันต้องการคู่ หก minor ก่อน เพราะฉะนั้นในคีย์ major มันยังไม่ใช่คู่ หก minor เราจึงต้องทำให้กลายเป็นคู่ หก minor ก่อน โดยการใส่เครื่องหมาย flat ที่โน้ตลำดับที่ หก ของ scale major หรือเขาเรียกว่า flat หก flat โน้ตตัวที่ หก ลงมาค่ะ เพื่อต้องการโครงสร้างให้เป็นคู่ หก minor นะคะ นี่คือ step แรกของการสร้าง Italian Six นะคะ พอเราได้แล้วค่ะ C และ A flat นะคะ C และ A flat ให้เรา โอเค ถ้าเราได้ A flat แล้วเนาะ ให้เรานับจากโน้ต A flat ขึ้นไปเป็นคู่ หก ค่ะ นับโน้ตก่อนก็ได้นะคะ ตัด flat sharp ออกก่อนค่ะ นับนิ้วไปเลยค่ะ นับนิ้วไปเลยค่ะ ได้ หก นิ้วค่ะ ลาทีโดเรมีฟา เราจะได้โน้ตฟาเป็นโน้ตลำดับที่ หก ถ้าถ้าลาเป็นหนึ่งนะ ถ้าโน้ตลาเป็นหนึ่ง นับไปหาโน้ตตัวที่ หก เราจะเจอฟาใช่ไหมคะ คราวนี้เราต้องการคู่ หก augmented ละ โน้ตคู่ หก augmented จากตัวนี้ค่ะ ซึ่งตอนแรกเรา flat ตัว หก เนาะ เราได้ A flat แล้วเอา flat เข้ามาใส่แล้วนะคะ จาก A flat ค่ะ กางให้ดูเลยก็ได้ ลา flat ทีโด เร มี ฟา โอเค มีฟาห่างครึ่งเสียง ที่เหลือห่างเต็ม อ่ะ โทษทีตรงนี้เป็นครึ่งเสียงนะคะ แล้วก็ตรงนี้เต็มเสียงแล้ว A ถูก flat มาอีก เพราะฉะนั้นครึ่งบวกครึ่งตรงนี้เป็นหนึ่งค่ะ เสมือนกับเป็นห่างเต็มนั่นเองนะคะ แสดงว่าอันนี้มันเป็นคู่ หก major อยู่ค่ะ ยังไม่ใช่ หก augmented เราต้องขยายออกไปอีกค่ะ จำไว้เลยค่ะว่ามันยังไม่เป็นนะคะ ต่อให้เรา flat โน้ตตัว หก ลงมาแล้วนับขึ้นไปค่ะ มันยังไม่ใช่ หก aug นะคะ ยังไงก็ต้องขยายตัวที่ หก ขึ้นไป โดยการ sharp ขึ้นนะคะ ยกเว้นว่าโน้ตตัวที่ หก ถูกติดแฟลตนะ ถ้าโน้ตถ้าโน้ตตัวที่ หก ถูกติดแฟลตอยู่ในตามคีย์นะคะ sharp ขึ้นมันก็คือ natural นะคะ อ่า ไอที่เราเราเรียกว่า sharp เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเอะอะใส่เครื่องหมาย sharp นะคะ sharp ขึ้นปัดขึ้นครึ่งเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มมันอีกค่ะ โดยการใส่ sharp ที่โน้ต F ตามนี้มันถึงจะกลายเป็นคู่หก augmented นะคะ คราวนี้ค่ะใน Italian six เรามีโน้ต A flat และ F sharp อยู่แล้วนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ พอเราได้สองโน้ตนี้แล้ว เรามาดูว่าไอ้สองโน้ตเนี่ยที่เป็นคอร์ดจะเป็น Italian six แล้วเนี่ยมันอยู่ในคีย์ C major เราเอาโน้ตแรกของสเกลนั้นๆ มาใส่ในคอร์ดเลยค่ะคือโน้ต C นะคะโน้ต C เราได้โน้ต A flat ได้โน้ต C ได้โน้ต F sharp เราถึงจะบอกว่านี่คือ Italian six นั่นเองนะคะ วิธีการเช็คนะคะก็คือว่าถ้าเราเจอสมมติเราเจอคอร์ดนี้แหละบนคีย์ C นะคะ เราเจอคอร์ดคอร์ดนี้บนคีย์ C วิธีการเช็คก็คือเราดูค่ะว่าในคอร์ดนี้มีโน้ตลำดับที่ หก ของสเกล C อยู่หรือเปล่า เพราะคอร์ดนี้ถ้าถ้าคอร์ดนี้อยู่ในเพลงที่เป็นคีย์ C นะคะ เราเช็คว่าในนี้มีโน้ตลำดับที่ หก ที่เป็นไปได้ไหมว่ามันจะมีโน้ตลำดับที่ หก ของสเกล C อยู่ด้วย นั่นก็คือ A แล้ว A ถูกใส่แฟลตเนื่องจากว่าคีย์เป็นคีย์ major มันจึงถูกแฟลตหกจึงเป็น A flat นี่คือเข้ากฎของอิตาเลียนและ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลองดูค่ะว่าจาก A flat เนี่ยนับขึ้นไป A เป็นหนึ่งค่ะหกคืออะไรนับสูงขึ้นไปเป็นคู่หกค่ะเจอ F แล้ว F ติด sharp ด้วยสองโน้ตเนี้ยค่ะ A flat ไปหา F sharp ตรงเนี้ยมันทำหน้าที่เป็นคู่หก augmented ก็เริ่มจะเป็น Italian six ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะแล้วก็มาเช็คดูอีกว่าโอเคอ่าคอร์ดเนี้ยอยู่ในคีย์ C major เพราะฉะนั้นมันต้องมีโน้ต C อยู่ในคอร์ดแล้วก็มีจริงๆด้วยนะคะแล้วก็มีจริงๆด้วยก็มันก็จะเป็น Italian six เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะนะคะในอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราก็ต้องเช็คคอร์ดแวดล้อมค่ะที่เป็น progression chord pre มาก่อนหน้านี้แล้วก็รองรับส่งด้วยคอร์ดอะไรด้วยนะคะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความเป็น Italian six สูงมากและการลักษณะการใช้พลิกกลับ Italian six มักใช้โน้ตอ่ามักใช้การพลิกกลับคอร์ดนะคะก็คือ Fa La Do F sharp A flat C นั่นเองนะคะลักษณะการเล่นตรงนี้ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนที่ของแนวทำนองนะคะเหตุและผลของมันที่ต้องเล่นพลิกกลับเนี่ยขึ้นอ่ามันอยู่ที่เงื่อนไขของการเคลื่อนที่ของแนวทำนองในลักษณะของการประสานเสียงการเรียบเรียงเสียงประสานในโน้ตในคอร์ดนะคะมันจึงจะต้องใช้การพลิกกลับนะคะอันนี้คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มั่นใจแล้วแน่นอนค่ะนี่คือพื้นฐานของ step แรกที่เราจะดูว่ามันคือคอร์ด Italian six แล้วหรือเปล่านะคะ โอเค เรามาดูกันค่ะ ในอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเมื่อกี้เราค่อนข้างมั่นใจแล้วนะคะ ว่ามันน่าจะเป็น Italian six และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือค่ะ อย่างที่เราบอกนะคะ ยกตัวอย่าง four part มาให้สอง สองกรณีนะคะ ในกรณีแรกค่ะ คุณจะเห็นว่าคอร์ดที่เป็น Italian six ตรงนี้ค่ะ มักจะตามด้วยคอร์ดห้า เห็นไหมคะ Italian six ก็มักจะตามด้วยคอร์ดห้า สองอันนี้นะคะ สองอันนี้เป็นการใช้คอร์ดคู่กันเขาเรียกว่า cadential six four นะคะ cadential six four หรือ C A D six four ก็ได้ ในบางตำราเนี่ยเขาอาจจะไม่เขียนแบบนี้เขาจะเขียนข้างใต้ว่า C A D six four นะคะ คือการคือการจริงๆแล้วมันคือคอร์ดห้านั่นแหละนะคะ คือการใช้คอร์ดห้านั่นแหละ เดี๋ยวจะอธิบายในบทอื่นต่อไปนะคะ มันก็ถือว่าเป็นคอร์ดห้านั่นเอง เขาต้องการเล่นโน้ตแนวเบสที่เป็นตัวเดียวกันคือ G เวลาเราเล่นคอร์ดหนึ่งพลิกกลับครั้งสุดท้ายเราจะได้โน้ต G บนคีย์ C เห็นไหมคะ แต่มือซ้ายเรากดโน้ต G จริงๆค่ะ มือขวาเรายังกดคอร์ดแรกอยู่ คือคอร์ด C major พอเปลี่ยนคอร์ดปุ๊บ เรากดเปียโนมือซ้ายด้วยโน้ต G เหมือนเดิมค่ะ แต่มือขวาเราเล่นคอร์ดห้าจริงๆแล้วนะคะ ลักษณะนี้จะเป็นคอร์ดประดับนะคะ ก็คือแทนที่จะเล่นคอร์ดห้าเพียวๆเลยมันน่าเบื่อนะคะ เขาก็อาจจะแบบหลอกนิดนึงนะคะนำมาด้วยอาจจะเข้าคอร์ดห้านะแล้วเข้าคอร์ดห้าจริงๆ เป็นลูกเล่นของการประดับคอร์ดนะคะ แต่เราก็จัดว่าถ้าเราเจอคอร์ดหนึ่งพลิกกลับครั้งสุดท้าย คอร์ดหนึ่ง triad พลิกกลับครั้งสุดท้ายเป็นหกสี่แล้วก็ตามด้วยห้า major หรือห้า seven ลักษณะนี้เราถือว่าเป็นคอร์ดห้าแน่นอน แสดงว่าใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือที่จะเช็คว่ามันน่าจะใช่ Italian six หรือเปล่านะคะ การใช้ Italian six คือมักจะตามด้วยคอร์ดกลุ่มคอร์ดที่เป็น dominant นะคะ ก็คือห้า major หรือห้า seven ก็ได้ หรือ cadential six four ก็ได้ ถือว่าเป็นคอร์ดห้าเหมือนกัน หรือ secondary dominant หรือ secondary leading tone ก็ได้ เพราะว่าพวก secondary ทั้งหลายมักจะจัดอยู่ในกลุ่มของ dominant chord อยู่แล้ว dominant คืออะไร dominant คือสำคัญค่ะ dominant คือลำดับห้า ลำดับที่ห้าของ scale คอร์ดลำดับที่ห้า โน้ตลำดับที่ห้า เขาจะเรียกว่า dominant คือมันคือสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มคอร์ดที่เป็น dominant มันก็จะมีตั้งแต่ห้า major triad ห้า dominant seven cadential six four หรือ secondary dominant secondary leading tone เหล่านี้ค่ะ มันเป็นกลุ่มของ dominant chord เสมอนะคะ แสดงว่าก่อนหน้านี้ถ้าคิดตาม primary หรือเขาเรียกว่า progression chord ที่เป็น หนึ่ง สี่ ห้า มันจะมี tonic Subdominant แล้วก็ dominant อะไรคือโทนิกคือคอร์ดหนึ่งอะไรคือ subdominant คือคอร์ดสี่อะไรคือ dominant คือคอร์ดห้าถ้าไม่อยากใช้ถ้าไม่อยากใช้หนึ่งได้ไหมคอร์ดอะไรใช้แทนหนึ่งอีกที่เหลือในคอร์ดก็จะมีสามหกที่ใช้แทนคอร์ดหนึ่งได้ แสดงว่าเราจัดว่าคอร์ดหนึ่งคอร์ดสามคอร์ดหกจัดอยู่ในกลุ่ม progression chord ที่เป็นกลุ่มแรกค่ะ คือกลุ่ม tonic chord และอะไรใช้แทนคอร์ดสี่คือสองนะคะ ถ้าไม่อยากใช้สี่ก็ใช้สองแทน ก็จะมาในกลุ่มของ progression ที่เป็น subdominant นะคะ ถ้าไม่อยากใช้ห้าใช้เจ็ด dim แทน ก็จะจัดอยู่ในกลุ่ม dominant นะคะ กลุ่ม dominant ก็อาจจะหมายรวมถึง cadential อ่าโทษทีค่ะอ่า cadential six four cadential six four ก็จัดอยู่ในกลุ่ม dominant เหมือนกัน หรือ secondary dominant ห้าของเจ็ดของ ก็จัดอยู่ในกลุ่ม dominant เช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะนี้ อันนี้พูดถึง progression chord นะคะ ต้องมีพื้นฐานของกลุ่มนี้ก่อนนะคะ เราถึงจะวิเคราะห์ได้นะคะว่าคอร์ดที่ปรากฏอยู่เนี่ยเป็นเป็นคอร์ดนอกคีย์เนี่ยมันเป็นประเภทอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่า Italian six ใช้จัดอยู่ในกลุ่ม subdominant ค่ะ คือใช้แทนคอร์ดสี่หรือคอร์ดสองก็ได้ ถ้า composer หรือคนแต่งเพลงเนี่ยค่ะ เขาไม่อยากใช้คอร์ดสี่หรือไม่อยากใช้คอร์ดสองเพื่อหลีกหนีความซ้ำซากจำเจเนาะเขาก็จะมาใช้ Italian six แทนนะคะ เพราะฉะนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือที่จะสังเกตและตัดสินใจและวิเคราะห์ได้ว่ามันคือ Italian six หรือเปล่านะคะ ใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แรกโอเค มีโน้ตลำดับที่ หก ของสเกลอยู่ไหม มีโน้ตโทนิกถ้าคอร์ดนี้อยู่ในคีย์ C major มีโน้ตตัว C อยู่ในคอร์ดไหม จากโน้ตลำดับที่ หก นับขึ้นไปหาคู่ หก augmented นะคะ คือ F sharp เป็นคู่ หก aug จริงหรือไม่ ลักษณะการจัดเรียงคอร์ดมันเป็น หนึ่ง สาม ห้า นะคะ ฟาลาโดนะคะ มีลักษณะของการพลิกกลับคอร์ดนะคะ และมักตามด้วยกลุ่มคอร์ด dominant ตามด้วย ห้า major ตามด้วย ห้า dominant เจ็ด ตามด้วย cadential six four หนึ่ง หก สี่ ตามด้วย ห้า ตามด้วย secondary dominant หรือ secondary leading tone นะคะ แสดงว่าตรงนี้มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็น Italian six แน่นอนนะคะ อันนี้คือวิธีการสังเกต นี่แค่step แรกของการสร้าง Italian six นะคะ